สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องโมมอวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็จะพาทุกคนมาเก็บตกบรรยากาศหลังจากจบเกม การแข่งขันเกาหลีใต้ที่แน่นอนครับว่าวันนี้สาวไทยของเราต้องมาเจอกันอีกแล้วก็คือทีม IBK ของพู่พรพรรณกับทีมไฮพาร์ทของโมเมธนัชชานั่นเองครับ หลังจากจบเกมก็มีโมเมนต์ซึ้งๆ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นตามไปด้วยจริงๆครับสำหรับกำลังใจของสาวไทยที่มีให้แก่กัน โมเมธนัชชาเธอร้องไห้ปล่อยโฮเลยครับ อาจจะมีความกดดันที่อาจจะช่วยทีมได้ไม่มากเท่าไหร่นั่นเองครับ อย่างที่เราทราบกันเลยสำหรับโมเมว่าเธอก็คงจะกดดันพอสมควร แล้วก็มีพู่แม่ของพู่รวมทั้งล่ามประจำตัวของเธอที่คอยให้กำลังใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพู่พรพรรณก็น่ารักครับ สาวไทยให้กำลังใจกัน พู่ก็กอดน้องปลอบน้อง นี่แหละครับการไปเล่นลีกต่างประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ นักกีฬาย่อมมีความกดดันเป็นธรรมดา แล้วอย่างโมเมเธอก็คงจะผิดหวังในฟอร์มของตัวเอง แอดมินอยากจะบอกนะครับว่าโมเมทำได้ครับ สู้ๆนะครับ มุ่งมั่นพัฒนาต่อไป ซ้อมกับทีมไปเรื่อยๆ แอดมินเชื่อว่าโมเมทำได้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามอยากให้ทุกคนร่วมส่งกำลังใจ แรงเชียร์แรงใจให้กับโมเมธนัชชาครับ สาวไทยของเราขอให้ฟอร์มปังๆ ลุยครับโมเม แอดมินเชื่อว่าเธอทำได้อยู่แล้วครับ